วันนี้มีประเด็นว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด ลดลงเยอะนะคะ เหลือเท่าไหร่คะ 38 หรือเปล่าจำตัวเลขไม่ได้แต่ขึ้นต้นด้วยเลข 3 อ่ะ ซึ่ง ก็ดูเป็นที่น่าพอใจ แต่ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือกระแสสังคม คนเยอะมากนะคะ ไม่เชื่อว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขจริง เพราะว่า มันมีการตรวจน้อยใช่ไหม ซึ่งอันนี้ก็เป็นปกติของประเทศเรามาตั้งแต่ต้นนะ แต่ยังไงก็ตามโบคิดว่าการควบคุมการแพร่เชื้อมันดีขึ้นแน่ๆ เพราะว่าลักษณะเกณฑ์การตรวจต่างๆเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าตัวเลขคนที่ พบเชื้อมันลดลง ก็แปลว่ามันอาจจะไม่ใช่ตัวเลขจริงของผู้ที่มีเชื้อทั้งหมด แต่อัตราการแพร่เชื้อลดลงแน่ๆ อันนั้นคือ ข้อเท็จจริงที่น่าจะเชื่อถือได้นะคะ คราวนี้พอมีความไม่เชื่อใจ ในตัวเลขค่อนข้างเยอะ ซึ่งโบจะไม่เถียงตรงนี้ว่าจริงหรือไม่จริง เพราะว่าโบก็ไม่สามารถจะมี หลักฐาน มาบอกได้ว่าแล้วไอ้ตัวเลขที่จริงมันจะต้องเป็นเท่าไหร่ แต่คำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่าแล้วเราควรจะมีการตรวจแบบหว่านแบบปูพรมตรวจตอนนี้เลยไหมนะคะ เพื่อที่จะได้ทราบตัวเลขที่เป็น ข้อเท็จจริงของจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด โบก็จะบอกว่าโบสนับสนุนการตรวจเยอะๆมาตั้งแต่ต้น แต่เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะไป ปูพรมตรวจแบบนั้นแล้ว ยุทธศาสตร์ที่มีการเสนอ อย่างเช่นที่คุณหญิงสุดารัตน์เสนอ เมื่อน่าจะประมาณกลางเดือนมีนาคมได้แล้วมั้งว่าควรจะให้มีการปูพรมตรวจให้พบผู้ติดเชื้อทั้งหมด แล้วก็เอาผู้ติดเชื้อเหล่านั้นเข้าสู่ระบบสาธารณสุขเนี่ย โบคิดว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่เหมาะกับช่วงเวลานั้น เพราะว่าตอนนั้นน่ะ คนเป็นน่ะยังไม่เยอะ พอคนเป็นยังไม่เยอะ ถ้าเราปูพรมแล้วตรวจเจอเท่าไหร่เนี่ย ระบบสาธารณสุขยังรับไหว ก็จะทำให้เราสามารถเก็บผู้ติดเชื้อ แล้วก็รักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ณเวลานี้นะคะที่เชื้อก็แพร่ไปมากกว่าตอนนั้นหลายเท่าตามธรรมชาติของโควิดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเกิดไปปูพรมตรวจแบบนั้นในตอนนี้เนี่ย ระบบสาธารณสุขจะล่มค่ะ เพราะว่าแม้แต่ถ้าเมื่อเราเจอผู้สงสัยว่ามีเชื้อ อาจจะเจอแบบตรวจครั้งแรกแล้วพบว่ามีแล้วจะต้องรอตรวจครั้งที่2อีกเนี่ย สิ่งที่ประเทศเราทำในตอนนี้ก็คือจะเก็บตัว คนเหล่านั้นไว้กักในที่ของรัฐ ไม่ได้ให้เขากักที่บ้าน เพราะฉะนั้นจำนวนมันจะเยอะมาก มันอาจจะเยอะมากจนกระทั่งระบบอาจจะล่ม รับไม่ไหว เพราะฉะนั้นประเด็นที่บอยอยากจะชี้ให้ทุกคน ลองพิจารณาดูนะคะ ก็คือ ยุทธศาสตร์อะไรก็ตามอะค่ะ มันจะใช้ได้ผลดีที่สุดในเวลาที่ ยุทธศาสตร์นั้นถูกนำเสนอ เมื่อเวลาผ่านไป บริบทเปลี่ยนไป ยุทธศาสตร์ก็ต้องเปลี่ยนตาม จะไปใช้ยุทธศาสตร์ที่เสนอเมื่อกลางเดือนมีนาคมกับ ตอนนี้ในตอนที่เราผ่านสัปดาห์แรกของเดือนเมษายนไปแล้ว ซึ่งตัวเลขทุกอย่างมันเปลี่ยนไปมากเนี่ย ไปใช้ยุทธศาสตร์เดิมไม่ได้ เพราะว่ายุทธศาสตร์ที่อาจจะใช้ได้ผลดีตอนกลางเดือนมีนาคม มาใช้ในเดือนเมษายนในบริบทของเดือนเมษายน มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาที่หนักกว่าเดิม นึกภาพออกไหม ถ้าเราปูพรมตรวจตอนที่ ระบบเรายังโล่งๆว่างๆอยู่ มันจะมีประสิทธิภาพ แล้วตอนนั้นคนก็ยังติดเชื้อน้อยอยู่ แต่ถ้าเรามาปูพรมตอนที่ตอนนี้สาธารณสุขเขาก็ค่อนข้างจะเต็มมือแล้ว แล้วเรามาปูพรมตรวจตอนนี้เพื่อเอาคนจำนวนเยอะมากเข้าไปสู่ระบบในตอนนี้เนี่ย มันจะพังนะคะ ดังนั้นคำถามต่อมาก็ต้องถามว่าถ้างั้นจะทำยังไงดีล่ะนะคะ โบก็อยากจะกลับมาเสนอว่า สิ่งที่ดีที่สุดที่ทำตอนนี้ก็คือการป้องกันตัวของประชาชนเนี่ยแหละ ไม่ว่าจะเป็นการใส่มาสก์ใส่แว่น ใส่เฟสชิลด์ใส่อะไร ที่จะทำให้ป้องกันนะคะ social distance ห่างกันเมตร2เมตร ล้างมือบ่อยๆ โบคิดว่ายุทธศาสตร์ที่หมอเลียบเสนอคือยุทธศาสตร์ที่ดีที่สุด ซึ่งใช้ได้ทุกเวลาด้วย ไม่ว่าจะกลางเดือนมีนาคมต้นเดือนเมษายนหรือปลายเมษายน การที่เราปกป้องทางเข้าของเชื้อโรคที่เข้าร่างกายเราได้3ทางคือตาจมูกปาก บอกว่านั่นคือยุทธศาสตร์ที่ใช้ได้ตลอดเวลา แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นหลัก แล้วอย่างอื่นเนี่ยเป็นตัวเสริมนะคะ ดังนั้นนั่นก็คือสิ่งที่อยากจะเอามา เล่ากันไว้ในวันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการ รับฟังนะคะ พิจารณาข้อเสนอนี้ของนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี ซึ่งท่านก็เป็นทั้งหมอและเป็นทั้งคนที่เคยเป็นรัฐมนตรีดูแลงานด้านสาธารณสุขมาเนี่ย แล้วมันก็เป็นยุทธศาสตร์ที่โบก็ยังไม่เคยเห็นว่าใครจะเถียงได้ว่ามันจะ ไม่ได้ผลหรือมีข้อเสียยังไง แต่ว่ามันยังไม่เคยถูกนำมา พิจารณาแล้วก็ ปฏิบัติอย่างจริงจังเลยนะคะโบก็อยากจะฝากประเด็นตรงนี้ไว้ก็แล้วกันนะคะ ว่าไอ้การหว่านตรวจตอนนี้มันก็คงไม่สมเหตุสมผลละ แต่ว่าการตรวจเชื้อสำคัญไหมสำคัญแน่นอน แล้วก็ถ้าใครที่มีอาการที่มันบ่งชี้เนี่ย แล้วเขาอยากจะตรวจเขาก็ควรจะได้รับการตรวจนะคะ ไม่ใช่ว่าต้องมาสอบถามว่าเขาไปมีการสัมผัสกับผู้ติดเชื้อหรือไม่เท่านั้น เพราะว่า เราต้องยอมรับว่าเราอยู่เฟส3แล้วไหม เฟส3ที่คนสามารถติดเชื้อกันได้โดยที่อาจจะหาไม่เจอว่าไปติดมาจากไหนเนี่ยนะคะมันเป็นอย่างนั้นมาตั้งนานแล้วอะแต่การที่ยังไม่ยอมรับว่าเราเข้าเฟส3แล้วเนี่ยมันเป็นผลกับเวลาที่คุณหมอจะต้องคัดกรองเกณฑ์คนที่จะเข้ารับการตรวจได้เนี่ยมันมีผล จากการที่นโยบายมันยังอยู่ในเฟส2อยู่คุณหมอก็ไม่สามารถที่จะให้ตรวจได้ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่เข้าเกณฑ์เพราะฉะนั้นไอ้ความจริงเนี่ย มันจึงมีผลกับ การปฏิบัติไงความจริงชุดหนึ่งก็จะทำให้เกิดเกณฑ์ในการปฏิบัติอย่างหนึ่งแต่ถ้าเป็นความจริงอีกชุดหนึ่งเกณฑ์ในการปฏิบัติมันก็จะต่างกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ประเด็นหลักก็คือว่า ยุทธศาสตร์ที่รัฐบาลใช้กับไอ้ข้อเท็จจริงที่รัฐบาลบอกเนี่ยมันสัมพันธ์กันหรือเปล่า ถ้ารัฐบาลจะยืนยันว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเท่านี้ เป็นความจริงหรือใกล้เคียงความจริงมากที่สุดแล้วเราก็มีกระบวนการเกณฑ์ในการตรวจที่สมเหตุสมผลถ้ารัฐบาลจะบอกอย่างนั้นเราก็จะต้องบอกว่างั้นยุทธศาสตร์ที่ทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นยุทธศาสตร์แบบเกินเหตุ แต่นอกจากรัฐบาลจะยอมรับว่าตลอดเวลาทุกวันนี้ปกปิดข้อมูลข้อเท็จจริงมาตลอด และยุทธศาสตร์นี้สมเหตุสมผลแล้วเราก็จะต้องตั้งคำถามว่าอ้าวแล้วทำไมรัฐบาลถึงปิด ข้อเท็จจริงกับประชาชนเพราะฉะนั้นวันนี้เราอยู่ในบริบทที่แทบจะถกเถียงอะไรกันไม่ได้เลยเพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าแล้วความจริงคืออะไรใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะ <laughs> คุยเรื่องนี้อย่างรู้เรื่องหรือว่าอยากจะช่วยกันคิดได้จริงๆเนี่ย เรื่องข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็ควร จะจบกันที่ข้อเท็จจริงก่อนว่าทุกคนสามารถยอมรับว่าข้อมูลตรงนี้เป็นข้อเท็จจริงนะ แม้ว่าโบเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ใช่ผู้สนับสนุนรัฐบาล แต่โบไม่เห็นด้วยกับการที่จะไปกล่าวหาว่า ทุกข้อมูลผิดหมดโดยที่เราไม่สามารถมี argument ที่มีน้ำหนักพอที่จะไปโต้เถียงว่าเราข้อมูลที่ถูกมันจะต้องเป็นยังไงโบเคยเสนอว่าเราสามารถจะ ประมาณการตัวเลขผู้ติดเชื้อได้ใกล้เคียงจากการที่เราคำนวณ จากจำนวนคนตาย จำนวนผู้เสียชีวิตจากโควิดถ้าเกิดว่าเราคำนวณว่า ค่าเฉลี่ยทั่วโลกเนี่ยผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 1-3% ในจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมด แล้วเรารู้ว่ามีคนเสียชีวิตในประเทศเรารวมสมมติว่า20กว่าคนที่เป็นตัวเลขตอนนี้เนี่ยเราจะสามารถคำนวณกลับไปได้ว่า20กว่าคนเนี่ยเป็น 1-3% ของจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดเท่าไหร่ โบคิดว่านี่ก็คือวิธีการทางตรรกศาสตร์ที่เป็นวิทยาศาสตร์ แต่ก็ยังมีการตั้งข้อสังเกตอีกว่าเอ๊ะแล้วจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย เป็นตัวเลขจริงหรือเปล่า เพราะว่าก็มีคนบอกว่า คนตายด้วยโรคปอด จำนวนมากล่ะที่บอกว่าแทงว่าเป็นโรคปอดปอดบวมอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีโควิดแล้วไม่ได้บอกหรือเปล่า บอกว่าถ้าเราจะตั้งคำถามกันไปอย่างนี้เรื่อยๆโดยที่ยืนอยู่บนความไม่เชื่อในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะทำให้เรากลายเป็นสังคมที่ หาความจริงไม่เจอแล้วก็ไม่สามารถจะตัดสินใจอะไรได้อย่างเป็นเหตุเป็นผลเลย เพราะฉะนั้นบอกว่าในบางตัวเลขเนี่ยมันต้องมีความสมเหตุสมผลในการที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อกัน มากพอสมควรค่ะ เข้าใจไหมอย่างเช่นตัวเลขคนตายเนี่ยตัวเลขคนเสียชีวิตจากโควิด มันเป็นตัวเลขที่ปกปิดได้ยากที่สุดนะคะ เพราะว่าเราลองนึกดูว่าถ้ามีคนเป็นโรคปอดบวมในช่วงเวลา3เดือนเนี้ย คุณหมอจะไม่ตรวจโควิดให้หรอ ถูกไหมหรือว่าจะไม่มีคุณหมอสักคนหรอที่คิดเอะใจแล้วก็ แอบไปตรวจอะ <laughs> แล้วมาเปิดโปงว่าเนี่ยคือการปกปิดข้อเท็จจริง คุณคิดว่าจะไม่มีเลยเหรอ หรือว่าญาติผู้ป่วยจะไม่มีเลยเหรอ ที่เขาจะรู้ว่าจริงๆญาติเขาเป็นโควิดตายอะ แล้วรัฐปิดบังข้อเท็จจริง จะไม่มีใครออกมาแฉเลยเหรอ เพราะฉะนั้นโบคิดว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ย มันน่าจะอ้างอิงได้อยู่ และถ้าใครจะบอกว่าอ้างอิงไม่ได้เนี่ยก็ควรจะตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ ว่าทำไมคนทั้ง องคาพยพของสาธารณสุข ซึ่งมีบุคลากรทางการแพทย์ที่น่าจะเชื่อถือได้มากที่สุดกลุ่มหนึ่งในสังคมเนี่ย เขาจะปกปิด เขาจะร่วมมือกับรัฐปกปิดความจริงกับประชาชนขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ก็คือเป็นคำถามนะคะ แล้วก็ เป็นคำถามที่เกิดขึ้นเพราะโบต้องการจะเห็นว่าสังคมเราสามารถ มีข้อเท็จจริงเอาไว้อ้างอิง เวลาที่เราจะถกเถียงหรือมีความคิดเชิงยุทธศาสตร์กันได้ต่อไป ถ้าไม่งั้นเราจะกลายเป็นประเทศที่ overreact กับทุกสิ่งทุกอย่าง หรือเป็นประเทศที่ชิลเกินไปกับทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะความสุดโต่งทั้งสองทางนี้ไม่เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น ถ้าเราชิลเกินไปกับตัวเลข ไม่ตั้งคำถามเลย เราก็อาจจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความประมาท เพราะในวันนี้โอ้โห ถ้าเกิดว่าติดเชื้อกันแค่วันหนึ่ง30กว่าคนนี่ เราควรใช้ชีวิตปกติได้แล้ว ถ้าเราจะชิลเกินไปอย่างนั้นมันอาจจะประมาทก็ได้ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราจะไม่เชื่อทุกอย่างเลย แล้วเราก็คิดว่าโอ้โห ตอนนี้รอบตัวเรานี่อาจจะมีใคร ติดได้เยอะมากแล้วเนี่ย เราก็จะแก้ปัญหานี้ยังไงอะใช่ป่ะ หรือว่าจะไงจะต้องเคอร์ฟิว3เดือนหรือป่ะ ถ้าทำอย่างนั้นก็ ชัวร์นะ หายทุกคนหายแน่นอนถูกไหมคะ แต่ว่ามันเป็นไปได้ในทางปฏิบัติหรือเปล่า เพราะนั้นความสมเหตุสมผลตรงเนี้ยมันสำคัญมาก แล้วก็มันไม่อาจจะเกิดจากการจินตนาการ จากการคาดเดา จากการไว้ใจกันเกินไป หรือจากการไม่ไว้วางใจกันจน ไม่มีเหตุผล โบคิดว่าการที่เราจะบอกว่าเราร่วมมือกันแก้ปัญหาเนี่ย มันเกิดไม่ได้ในทั้งสองอย่าง แต่ว่า เราต้อง พยายามที่เป็นสังคมที่ใช้เหตุผลหนักๆจริงๆ ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์ตรรกศาสตร์หนักๆจริงๆ มันถึงจะไปกันต่อได้นะคะ โอเค แสงจะหมดแล้ว ฝากไว้แค่นี้แล้วกัน เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ ก็ปกตินะคะ สังคมประชาธิปไตย แต่ว่า โบคิดว่าเวลาที่จะถกเถียงอะไรต้องพยายามให้มันมีน้ำหนัก ไม่งั้นมันจะมีแต่ noise เต็มไปหมดเลย แล้วก็ไม่มี voice อย่างที่โบบอก noise ก็หมายถึง เสียงที่มันไม่ได้มี เนื้อหา ส่วน voice ก็คือเสียงที่มีน้ำหนักมากพอที่จะขับเคลื่อนสังคมไปข้างหน้าได้ ก็คิดว่าเวลานี้เป็นเวลาหนึ่งที่ เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ โอเคค่ะ แล้วไว้ มาคุยกันใหม่นะคะ